ค่ะสำหรับไตรมาสสองเนี่ยมันเป็นช่วงของวันหยุดยาวนะคะ ถ้า volume trade เนี่ยมันอาจจะเบาบางนะคะ แต่ในแง่ของการลงทุนคิดว่าปีนี้มันน่าจะคึกคักมากกว่าปีอื่นๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งเรื่องการท่องเที่ยว ไหนจะเรื่องของการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคม เราก็มองว่าเออถ้าผ่านการช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นความชัดเจน แล้วก็น่าจะเป็นผลดีกับตลาดหุ้นไทยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบีมภัคมลสายขุนทศกับรายการ Wealth Me Please นะคะ รายการที่เราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกข้อมูลการลงทุนที่น่าสนใจกันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ได้เข้าสู่ช่วงไตรมาสที่สองของปีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แน่นอนว่าการเลือกตั้งใหญ่ที่กำลังจะมาถึงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่นักลงทุนหลายๆท่านนะคะ ให้ความสนใจเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ แต่ทีนี้การเลือกตั้งที่จะมาถึงในครั้งนี้เนี่ยมันจะส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงบ้าง และจริงๆแล้วตลาดหุ้นไทยเนี่ยยังมีปัจจัยเสี่ยงอะไรที่ยังต้องเฝ้าระวังอยู่บ้าง วันนี้นะคะเรามาหาคำตอบไปพร้อมกันกับพี่กุ๊กวิลาสินี บุญมาสูงทรง ผู้อำนวยการฝ่ายวิจัย บริษัทหลักทรัพย์โกลเบล็กจำกัด ไปพูดคุยกับเขากันค่ะ สวัสดีค่ะพี่กุ๊ก
สวัสดีค่ะ
ค่ะพี่กุ๊กคะวันนี้ค่ะอยากจะมาถามคำถามเกี่ยวกับตลาดหุ้นไทยในไตรมาสสองค่ะ พี่กุ๊กมองว่ามันจะมีทิศทางเป็นยังไงบ้างอะคะ
ค่ะไตรมาสสองเนี่ยถ้าเทียบ year on year เลยเนี่ยมันน่าจะคึกคักกว่าปีที่แล้วนะคะ คือปีที่แล้วในช่วงครึ่งปีแรกเนี่ยมันยังเหงาเหงาอยู่เลยนะมันยังกลัวโควิดระบาดอยู่นะคะ
อ่า อืม ค่ะ
น่าจะมีเรื่องโอมิครอนด้วยที่ที่น่ากลัวอยู่กำลังกำลังพีคในช่วงไตรมาสสองของปีที่แล้วนะคะ
ใช่ใช่กำลังพีคเลยตอนนั้น
แล้วก็ถ้าเกิดเทียบกับไตรมาสสี่นะคะ คือไตรมาสสองเนี่ยเอ่อมันจะเป็นช่วงของการท่องเที่ยวและสงกรานต์จะกลับมานะคะ นี่เราจะเป็นปีแรกในรอบสาม สามหรือสี่ปีสามปีนะ
สามปีสามหรือสี่ปีค่ะ
ที่จะเป็นสงกรานต์แบบไม่ไม่ค่อยจะกลัวกันสักเท่าไหร่เป็น
แบบเต็มเต็มแม็กซ์เลย
เป็นเต็มแม็กซ์แล้ว เพราะตอนนี้เราเริ่มเห็นอีเวนท์ที่จัดเต็มกันในหลาย ๆ ที่ที่จะกลับมานะคะ หรือการเดินทางท่องเที่ยวเยอะนะคะ การเดินช้อปปิ้งตามห้างเยอะ ร้านอาหารคนแน่นอืม
ก็คือคึกคักกันหมดแล้ว
ใช่ค่ะ
อืมค่ะก็คือพี่กุ๊กมองว่าในอ่า คิว สอง ปีนี้เนี่ยน่าจะคึกคักแน่นอนเป็นปีของการแบบกลับมาดีกว่าเป็นสีสันเนาะ
อืม ใช่ อืม
พี่กุ๊กคะแต่ว่าทีเนี้ยมันมีเรื่องประเด็นร้อนที่น่าสนใจอย่างเรื่องของการเลือกตั้งที่จะมาถึงในวันที่ สิบสี่ พฤษภาคมนี้ค่ะพี่กุ๊กมองว่าแบบปัจจัยการเลือกตั้งอะค่ะเอาทั้งก่อนเลือกตั้งแล้วก็หลังเลือกตั้งเนี่ยมันส่งผลต่อตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างอะคะเอาตรงก่อนเลือกตั้งก่อนก็ได้ค่ะ
ค่ะ ในช่วงก่อนเลือกตั้งเนี่ย อย่างช่วงนี้ที่ผ่านมานี้คือเราได้เบอร์กันแล้วนะคะ เราก็จะเห็นความคึกคักแหละในการออกหาเสียง การนำเสนอนโยบายของแต่ละพรรคนะคะ ก็จะต้องมีความคึกคักในแง่ของการส่งข้อมูลข่าวสาร การโฆษณาประชาสัมพันธ์นะคะ เราจะเห็นแหละกิจกรรมพวกนี้ก็จะยิ่งเพิ่มจากการเดินทางท่องเที่ยวในปกติเพิ่มเข้ามาอีกนะคะ อีเวนต์ก็จะมีเยอะขึ้นนะคะ ก็จะทำให้เห็นว่าช่วงก่อนการเลือกตั้งเนี่ยมันก็จะมีความคึกคัก
แล้วทีนี้อย่างเอ่อถ้าเป็นช่วงหลัง การเลือกตั้งไปแล้วล่ะคะตลาดหุ้นไทยเนี่ยมันน่าจะเป็นยังไงอะคะพี่กุ
ค่ะ ตอนหลังเนี่ยช่วงแรกเนี่ยคือเราก็ยังไม่รู้นะว่าผลการเลือกตั้งจะออกมาเป็นยังไงจะมีใครได้เสียงข้างมากจัดตั้งรัฐบาลได้เลยหรือเปล่าหรือว่าจะเป็น รัฐบาลผสมหรืออย่างไรแต่อยากถ้าเกิดมองไปในภาพรวมเลยเนี่ยในที่สุดแล้วจัดตั้งรัฐบาลได้โครงการเมกะโปรเจกต์เดินหน้าต่อได้นะคะการกลับมาบริหารประเทศก็เดินหน้าต่อได้จะกระตุ้นเศรษฐกิจจะคิดมาตรการอะไรมันก็กลับมาเดินหน้าต่อได้นะคะเราก็มองว่าเออถ้าผ่านการช่วงของการจัดตั้งรัฐบาลได้แล้วเนี่ยมันก็จะเห็นความชัดเจนแล้วก็น่าจะเป็นผลดีกับตลาดหุ้นไทยด้วยเราจะเห็นความคาดหวังในในเรื่องของการเข้ามา ช่วยในเรื่องเรื่องปากเรื่องท้องเรื่องสำคัญเลยนะเราจะเห็นนโยบายอย่างเช่นเรื่องค่าแรงขั้นต่ำหรือเรื่องสวัสดิการนะคะการเข้ารับการรักษาพยาบาลนะคะในส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเรื่องนี้นะคะที่ที่จะเป็นต้องบอกเลยว่าประชานิยมแล้วกันนะคะนโยบายนะคะซึ่งส่วนใหญ่แล้วเนี่ยมันเป็นล้วนแล้วแต่ที่จะทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้นในแง่ของผู้ประกอบการเนี่ยมันก็จะทำให้การดำเนินงานของธุรกิจเนี่ยดีขึ้นนะที่ที่เป็นความความคาดหวังของประชาชน
เมื่อกี้เราพูดกันถึงแต่เรื่องด้านดีๆทั้งนั้นเลยแล้วในด้านที่แบบน่าเป็นห่วงล่ะเราต้องแบบ
อืม
จับตาดูในเรื่องไหนบ้างไหมคะ
เอ่อหลักๆเลยนะคะใครจะรบกันหรือเปล่า เป็นความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์นะคะเอ่อณตอนนี้เนี่ยมันยังมีเรื่องอยู่ เรื่อยๆนะคะนิดๆหน่อยๆไม่รู้ว่าสงครามรัสเซียยูเครนจะกลับมาไหมสหรัฐกับจีนจะเป็นยังไงนะคะหรือจะมีเรื่องอื่นคู่ใหม่ที่เกิดขึ้นนะคะมันยังเป็นความเสี่ยงทางด้านภูมิรัฐศาสตร์ที่เรายังต้องกังวลอยู่นะคะแล้วก็อีกเรื่องอย่างเรื่องอัตราดอกเบี้ยนะคะเราก็มองว่าเทรนด์ปีนี้เนี่ยมันจะเป็นขาขึ้นนะคะมันจะทำให้ขึ้นเยอะกว่าเดิมขึ้นเท่าเดิมหรือเปล่าเพราะว่าตอนนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปแล้วราคาน้ำมันนะคะเอ่อก็กลับมาเพิ่มขึ้นอาจจะ ดึงให้เงินเฟ้อมันกลับมาเยอะหรือเปล่าจากตอนแรกที่สบายใจว่าชะลอตัวแล้วอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คืออาจจะมีเรื่องปัจจัยเสี่ยงอื่นๆอย่างเรื่องภูมิรัฐศาสตร์การขึ้นดอกเบี้ยแล้วก็เงินเฟ้อที่อาจจะต้องจับตาเฝ้าระวังอยู่แล้วอย่างเอ่ออาจจะมีคำถามหนึ่งค่ะพี่กุ๊กอย่างในหุ้นไตรมาสสองเนี่ยเรื่องของวิกฤตแบงก์นี่มันน่าจะจบไปหรือยังอะคะหรือว่ายังไงดีอะ
ค่ะ อืม อ่า วิกฤตแบงค์เนี่ยถ้าเป็นของต่างประเทศอันเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขามีซุกพรมอยู่หรือเปล่านะคะ
อืม
มันก็อาจจะเกิดขึ้นตามกันมาแต่เราจะเห็นว่า แนวทางในการจัดการนะคะ คือเขาจะให้จบเร็ว เคลียร์เร็วนะคะ กังวลมากๆในเรื่องของ Domino Effect นะคะ ที่จะพยายามที่จะไม่ให้เกิดนะคะ แล้วก็พยายามที่จะป้องกันที่จะไม่ให้เกิดขึ้น ทีนี้ถ้ามาเทียบกับในบ้านเรา จริงๆบ้านเรามีวิกฤตแบงก์ก่อนเขานะ
อืม
เราได้บทเรียนมาแล้วนะคะ จากตอนที่ ไอ เอ็ม เอฟ นะคะ เออ ณ ตอนนั้นเนี่ยเรื่องของหนี้ศูนย์นะคะ เรา definition กันใหม่เลย ไม่เอา หก เดือนละ ใคร ใครผ่อนชำระไม่ถึง สาม เดือนนับเป็นหนี้ศูนย์ไปเลยนะคะ แล้วยิ่งตอนนี้มี ที เอฟ อาร์ เอส เก้า เนี่ยไม่ได้รอให้ ขาดชำระครบ สาม เดือนนะ ใครมีอาการก่อนก็ ก็นับแล้วนะคะ ค่อน ค่อนข้างที่จะมีมาตรฐานที่ คลายความกังวลนะคะ ป้องกันได้ ได้ดีกว่า แล้วฐานทุนของแบงก์บ้านเราอ่ะก็ยังแข็งแกร่ง ก็ทีนี้
อืม
ก็ต้องมาตามดูต่อไปนะคะ ว่า ว่า การเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นแบงก์ใหญ่แบงก์เล็กมากน้อยแค่ไหนนะคะ ทีนี้เป็นเรื่องของข่าวสารที่ต้องติดตามเลยแหละนะคะ
ในต่อไปในอนาคตว่าจะเอ่อเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ อ่า
พี่กุ๊กงั้นอันนี้อาจจะต้องเป็นขอคำแนะนำจากพี่กุ๊กในเรื่องของว่าหุ้นเด่นในช่วงไตรมาสสองนี้ค่ะพี่กุ๊กแนะนำเป็นหุ้นกลุ่มไหนดีอะคะ
เรามองกลุ่มก่อนนะคะ กลุ่มที่เรามองว่าได้ประโยชน์เนี่ย อันดับแรกเลยเรื่องการสื่อสาร ไอ ซี ที แน่นอนนะคะ ในการหาเสียงนะคะ หรือว่าการติดการติดต่อสื่อสารนะคะ การท่องเที่ยวเดินทางท่องเที่ยวนี่ต้องใช้นะคะ มี ไอ ซี ที นะคะ มีกลุ่ม คอมเมิร์ซ นะคะ ต้องกินต้องใช้นะคะ ต้องท่องเที่ยว ต้องติดต่อนะคะ แล้วก็ในส่วนของกลุ่มอาหารก็มีส่วนนะคะ ที่จะช่วย โดยเฉพาะในช่วงของเทศกาลวันหยุดยาวนะคะแล้วก็
อืม
ตัวเลขการท่องเที่ยวของ นักท่องเที่ยวต่างชาติก็เยอะขึ้นนะคะ เราก็มองว่าได้รับประโยชน์หมดเลยค่ะ
พี่กุ๊กแล้วทีนี้เอ่ออีกตัวหนึ่งที่คนอาจจะรู้สึกว่าราคามันค่อนข้างปรับลดลงมาแล้วอีกตัวหนึ่งน่าจะเป็นเรื่องของพลังงานตรงนี้พี่กุ๊กแนะนำยังไงบ้างไหมคะ
ค่ะ ตัวกลุ่มพลังงานเนี่ย พอดีว่าราคาน้ำมันเนี่ยที่มันชะลอตัวตั้งแต่ตอนปลายไตรมาสสี่นะคะ แล้วก็เลยไปกดดันหุ้นกลุ่มพลังงาน ทีนี้พอหลังจากที่กลุ่ม โอเปก Plus นะคะ เซอร์ไพรส์ตลาดในการลดกำลังการผลิตเนี่ย ทำให้ราคาน้ำมัน ดับเบิลยู ที ไอ นี่มันปรับพุ่งขึ้นรวดเร็วมาก แล้วก็เป็นผลดีกับหุ้นกลุ่มพลังงาน ซึ่งมีฐานราคาที่ต่ำอยู่นะคะ ก็ ทำให้หุ้นพลังงานนี้กลับมาน่าสนใจนะคะ จากฐานที่ต่ำ
พี่กุ๊กคะจากหุ้นกลุ่มที่พี่กุ๊กแนะนำมาค่ะถ้ามาเจาะเป็นรายตัวเนี่ยพี่กุ๊กชี้เป้าที่ตัวไหนได้บ้างคะ
อืม กลุ่มแรกพลังงานนะคะ ตัวที่น่าสนใจเนี่ยเมื่อราคาน้ำมันปรับขึ้นเนี่ยก็จะมีตัวสผ.กับปตท.นะคะ แล้วก็กลุ่มโรงกลั่นด้วยนะคะ ตัวท็อปแล้วก็ตัวบางจาก เอส พี อาร์ ซี นะคะ ในส่วนของกลุ่มท่องเที่ยวนะคะ ก็จะมีตัว เอ โอ ที นะคะ คิดค่าตงเป็นหลักเลยนะคะ ถ้าเป็นกลุ่ม commerce เราชอบ ซี พี ออล นะคะ หมดหรือยัง
ยังเหลือสื่อสารอีกกลุ่มหนึ่ง
สื่อสารเนี่ยชอบ Advance นอกจากในเรื่องของผลการดำเนินงานก็ยังมีเรื่องของ Dividend Yield นะคะ เงินปันผลดี
พี่กูคะหลังเลือกตั้งอะค่ะจะน่าจะมีหุ้นกลุ่มไหนบ้างคะที่น่าจะเป็นหุ้นเด่นที่น่าสนใจอะค่ะ
อืม กลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยเราจะเห็นในทุกๆการเลือกตั้งเลยก็คือกลุ่มรับเหมานะคะ เพราะว่าพอมีความชัดเจนในการจัดตั้งรัฐบาล โครงการที่ค้างท่ออยู่ที่ไม่ที่ไม่กล้าอนุมัติ หรือว่าที่จะต้องอนุมัติเนี่ยเพราะมันเพราะมันจะต้องมามีการเปิดประมูลเนี่ยมันก็จะกลับมาได้ อันเนี้ยเราก็มองเห็นว่าพอรัฐบาลมีความชัดเจนเนี่ยกลุ่มรับเหมาก่อสร้างมันน่าจะกลับมานะคะ
รับเหมาก่อสร้างก็คือมาทุกปีที่เป็นแบบหลังเลือกตั้ง
ใช่
ค่ะพี่กุ๊กคะอย่างนี้พี่กุ๊กมีคำแนะนำหรือว่ามีกลยุทธ์การลงทุนอะไรฝากถึงนักลงทุนในช่วงไตรมาสสองนี้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะสำหรับไตรมาสสองเนี่ยมันเป็นช่วงของวันหยุดยาวนะคะ ถ้า Volume Trade เนี่ยมันอาจจะเบาบางนะคะ แต่ในแง่ของการลงทุนคิดว่าปีนี้มันน่าจะคึกคักมากกว่าปีอื่นๆนะคะ เพราะว่ามีทั้งเรื่องการท่องเที่ยวที่ตัวเลขนักท่องเที่ยวทั้งการทั้งที่เป็นคนไทยเดินทางในประเทศแล้วก็นักท่องเที่ยวต่างชาติที่มานะคะ ไหนจะเรื่องของการหาเสียงก่อนการเลือกตั้งในเดือนพฤษภาคมนะคะ ก็มองว่าไตรมาสสองมันน่าจะคึกคักนะคะ
ก็คือจะกลับมาคึกคักกันแน่นอนในไตรมาสสองนี้นะคะโอเคค่ะและนี่ก็เป็นข้อมูลตลาดหุ้นไทยไตรมาสสองจากมุมมองของพี่กุ๊กนะคะยังไงวันนี้ต้องขอบคุณพี่กุ๊กมากๆเลยนะคะที่มาให้ข้อมูลกับทาง
ใช่ ค่ะ
InfoQuest ค่ะ
ค่ะ
และ อี พี หน้านะคะเราจะพาคุณผู้ชมไปเจาะลึกข้อมูลการลงทุนที่น่าสนใจอะไรอีกก็อย่าลืมติดตามกับรายการ Wealth Me Please กันด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนขออนุญาตลาคุณผู้ชมไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะ